นักกล้ามใส่ประดับเฮ้ย ทำเงียบไปเหี้ย วันนี้แดงโดนแต่
โยชิมาหน่อยโยชิ
กูเหงาเล่นกับกูหน่อยสิ
นักกล้ามโคตรเลยเหี้ย
โยชิอยู่ไหน
อยู่แดงสองครับเชีย
เฮ้ยใครตั้งตู้อย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเข้ายังไงเนี่ย
มายิงผมหน่อยดิ
คนนั้นไม่เห็นตั้ง
โหตั้งอย่างเงี้ยไปเล่นคนเดียวไหมเนี่ย
เออผมเล่นสองคน
โห ตั้งได้บ้าบิ่นมาก ตั้งโหตั้งอย่างเงี้ย ตั้งงี้เขาแบนนะเนี่ย รู้ปะเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะรู้ ว่าจะเสือกกันเข้ามา